เราเดินทางกันด้วย โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะครับ รีโว่ 2.8 นะครับ โดย คนขับสุดหล่อนะครับ ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้นะครับ เนื่องจากกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมอยู่บนถนนนี่ครับสายเอเชียนะครับ ตั้งแต่จังหวัดอยุธยาไปจนถึงนะครับ นครสวรรค์ ช่วงนี้ ช่วงบริเวณนี้ครับเขาให้วิ่งเลนขวานะให้วิ่งใน120นะครับ วิ่ง120นะครับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็เลนถัดมาเลนที่2ที่3เนี่ย วิ่งได้101นะครับ ส่วนเลนซ้ายสุดเนี่ยเป็นเลนสำหรับรถบรรทุกเนาะ เขาให้วิ่งอยู่แค่80นะครับสำหรับรถบรรทุกนะครับเนี่ยมันจะมีป้ายบอกอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ ขวาสุดนะครับ100ถึง120นะครับ เลนที่2ที่3เนี่ยได้101แล้วเลนที่4เนี่ย ได้80นะครับ ก็ดูนะครับ แต่ว่าบางทีมันก็ทำให้สับสนเหมือนกันนะเพราะบางครั้งเราก็อาจจะเห็นป้าย90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในบางช่วงนะครับ อาจจะทำให้เกิดสับสนว่าเอ๊ะตกลงผมวิ่งเท่าไหร่กันแน่ครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่อยุธยานะครับจังหวัดอยุธยาครับกำลังมุ่งหน้าไปทางนครสวรรค์ นี่ครับตั้งแต่นี่ไปเลยครับจนถึงนครสวรรค์นั่นแหละซิ่งได้เลยครับเนี่ย100ถึง120นะครับไม่เกิน120เลนขวานะครับเลนขวาสุดแต่ว่าก็มีข้อแม้นะครับสำหรับรถ เก๋งรถกระบะเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณขับ10ล้อแล้วคุณจะไปวิ่ง120ไม่ได้นะครับ รถมันก็มีจำกัดประเภทของรถอยู่นะ ถ้าเป็นรถพวกรถตู้เย็นหรือรถ6ล้อหรือว่า4ล้อกลางอะไรครับมันก็จำกัดอยู่แค่80นะ จะไปซิ่ง120ก็ไม่ได้นะครับต้อง อยู่ที่ประเภทรถของ ถ้าเป็นรถพ่วงรถ10ล้อรถบรรทุกหนักๆอะไรเงี้ยต้องวิ่ง100วิ่งได้แค่80นะ เลนซ้ายสุดนะครับ80ครับ ตัวนี้ก็จะมีป้ายบอกนะเขตควบคุมความเร็วนะครับเนี่ย นะครับขวาสุด120นะครับ120ครับ โอ้โหซิ่งกันแบบมันไหลเลยเหมือนกันนะ <laughs> เมามันเลยอะรถแบบแรงๆอะ บางคนซื้อรถราคาแพงมารถรุ่นใหม่ๆเครื่องแรงๆเนาะ ให้จำกัดแค่90เนี่ยมันก็โอ้โหอึดอัดมากนะ บางคนเนี่ยรถฉันแรงมากอะเหยียบได้100 200 180 200เนี่ยแต่ให้วิ่งแค่90นี่ บางคนก็รู้สึกอัดอั้นตันใจมานานเหมือนกันนะแต่ช่วงนี้ สามารถปลดปล่อยได้ครับปลดปล่อย ความแรงได้ที่ถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้มันก็มีปกติมันก็จะมีถนนที่ไปชลบุรีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ มอเตอร์เวย์นะครับ เส้นทางที่ไปชลบุรีนะทางเส้นนั้นก็ เลนขวาสุดก็เหยียบได้120แล้วก็ร้อย ร้อยเหมือนกันนะนี่ครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้โดยปกติก็จะจำกัดอยู่แค่90ตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะครับเส้นนี้นะ จะมีกล้องจับความเร็วอยู่ตามจุดต่างๆ ตลอดเส้นทางนะครับ มีกล้องจับความเร็ว เมื่อก่อนก็จำกัดแค่90นั่นแหละ แต่ตอนนี้เขาปลดปล่อยให้แล้วครับสำหรับขาซิ่งทั้งหลายแหล่นะครับ ใครคิดว่าตัวเองมั่นใจว่าตัวเองแรงพอก็ไปอยู่เลนขวาสุดนะครับ เต็มที่แล้วครับเนี่ย แต่บางท่านก็ยังรู้สึกหวั่นๆเกรงๆอยู่นะ ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นักจะเหยียบมากก็กลัวเห็นกล้องเห็นอะไรก็ยัง รู้สึกวิวๆอยู่เหมือนกันนะเจอกล้องจับความเร็วเนี่ย แต่เหยียบเต็มที่ก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่คนก็เหยียบแค่90นอกจาก ขาซิ่งจริงๆ นะครับนี่ว่าขวาสุดนะครับไปเลยขวาสุด120นะครับ แต่อย่าให้เกิน120ก็แล้วกันเพราะว่าแต่ละช่วงก็จะมีกล้องจับความเร็วอยู่เป็นระยะระยะนะครับ อันนี้รถ6อันนี้รถ4ล้อกลางนะครับ4ล้อกลางถ้าเป็นทะเบียนแบบ ป้ายพื้นสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนั่นก็เหยียบได้เป็นร้อยเหมือนกันนะเนาะ แต่ถ้าเป็น ป้ายขึ้นด้วย81เนี่ยไม่ได้นะครับ4ล้อกลางนะถ้าขึ้นต้นด้วย81นะ ห้ามเกิน80นะครับรถเกิน80ก็โดนเหมือนกัน ต้องอยู่ที่ประเภทของรถด้วยนะ ส่วนมากก็จะอยู่ประมาณนี้ครับตอนนี้ก็ รถคันนี้ก็ใช้ความเร็วอยู่ที่90นะครับ90 กิโลเมตรนะครับแต่รถส่วนมากก็จะอยู่ประมาณเนี้ย90เนี่ย ที่ผมขับอยู่ประมาณ90นะเพราะรถเยอะเนาะ จะเป็นซิ่งมากก็ไม่ดีรถมากรถเยอะ นอกจากกลางคืนดึกๆครับ ดึกๆไปรถไม่ค่อยมีแล้วก็เอาละสบายเลย ช่วงเช้าๆแบบนี้รถเยอะ นู่นน่ะมันจะโล่งไปแล้วก็คือนู่นน่ะหลังจากผ่าน จังหวัดชัยนาทไปแล้วนะจังหวัดอ่างทองไปแล้วนะตั้งแต่อ่างทองไปนะ มันจะโล่งแล้วรถจะไม่ค่อยเยอะละ นี่ครับ ตอนเช้าแสงแดดอ่อนๆนะครับนี่แดดอ่อนๆตอนนี้ก็7:26 นาทีนะครับ7 โมงเกือบจะครึ่งแล้ว เราเดินทางกันด้วย โตโยต้าไฮลักซ์รีโว่นะครับรีโว่ 2.8 นะครับ โดย คนขับสุดหล่อนะครับ ซึ่งไม่สามารถเปิดเผยใบหน้าได้นะครับ เนื่องจากกฎหมายเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> เดินทางกันด้วยไฮลักซ์รีโว่นะครับ <laughs> เกียร์ธรรมดา รีโว่เกียร์ธรรมดา นี่ก็อันนี้ก็เป็นรถขนส่งพนักงานนะครับเนี่ย ขนส่งพนักงานไปโรงงานนะอุตสาหกรรมนะครับแถวๆเนี้ย รถบัส อะไรเนี่ย สมศักดิ์ทรานสปอร์ต ครับจะมีป้ายเตือนเป็นระยะระยะนะครับบอกให้ รู้ว่าเลนไหนใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ จะมีป้ายบอกเป็นระยะเรื่อยๆแล้วก็ จะบอกว่าเลนไหนนะครับเลนขวาสุดนะครับ100 200นะครับไม่ใช่เลย100 ถึง 120นะครับเลนขวาสุด เนี่ยจะบอกมันจะมีป้ายบอกเงี้ยตลอดเลยนะ จะมีกล้องด้วยนะมีกล้องจับความเร็วด้วยนะ เนี่ยครับเนี่ย อยุธยานครสวรรค์ตรงไป ถนนเลี่ยงเมืองอยุธยาสุพรรณบุรีชิดซ้าย นะครับแมงกะไซพวกบิ๊กไบค์ก็ซิ่งกันหน้าดูเหมือนกันนะ เลนขวานั่นแหละ แมงกะไซบิ๊กไบค์ครับ รถจะเยอะมากครับช่วงนี้ครับช่วงเช้าๆนี่เนาะประมาณ 7:30 นี่แหละเป็นช่วงที่ การจราจรคับคั่งมาก เขาเดินทางไปทำงานกันนะเอา ช่วงที่คนออกจากบ้านไปทำงานกันเนี่ย ช่วงเช้าๆเนี่ยนะ นี่ครับ โอ้โหดูคันนั้นนะครับนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับคันนั้นนะครับโอ้โหซิ่งมากเลย อยู่เลนขวาสุดนะครับคันนั้นนะ นิสสันบิ๊กเอ็ม อย่างเก๋าเลยว่างั้นนะ
ไม่เคยกลัวใคร
เลนขวาสุดเลยอ่ะ <laughs> เนี่ยครับกล้องจับความเร็วนะครับเยอะมากนะแถวนี้ครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเนี่ยเกิน90นี่โดนแน่นอนเหมือนกันนะ ยังไงก็โดนเหมือนกันนะ <laughs> เกิน90ยังไงก็โดนเหมือนกัน ถ้าเป็นรถไอ้ประเภทรถ ตู้เย็นรถฮีโน่อะไรพวกนี้ครับ เกิน80ก็โดนนะครับ แถวนี้นะ โอ้โหดูมอเตอร์ไซค์ซิ่งนะ แสงแดดอ่อนๆครับบรรยากาศโอ้โห ชิลมากเลย วันนี้ไม่มีฝนนะไม่มีฝนตกเนื่องจากว่า ฝนตกมาหลายวันแล้วนะมืดครึ้มเมื่อวานนี้ก็มืดทั้งวันนะครับมืดครึ้มทั้งวันเลย วันนี้บรรยากาศ สบายๆนะครับ มีแสงแดดอ่อนๆยามเช้านะครับ เหมาะที่จะขับรถไปเที่ยวนะครับ <laughs> บรรยากาศเหมาะที่จะขับรถไปเที่ยวนะครับบรรยากาศอย่างนี้นะฝนไม่ตกนะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับเนี่ย อากาศจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับเริ่มมีหมอกแล้ว แม้แต่ในกรุงเทพก็มีหมอกอยู่นะครับนะ ในกรุงเทพก็ มีหมอกทั้งวันนะครับในกรุงเทพนะ ยิ่งตอนเช้าในหมอกหนาหมอกเยอะมากนะก็ บรรยากาศ ค่อนข้างขมุกขมัวนะครับทั้งวันเลย อากาศก็เย็นนะ ครับช่วงนี้มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะเริ่มเขาเรียกว่า เป็นฤดูท่องเที่ยวนะครับฤดูแคมปิ้งนะครับ ช่วงเนี้ย เป็นฤดูแคมปิ้งเหมาะสำหรับไปท่องเที่ยวกันไปแคมปิ้งกัน ไปกางเต็นท์ กางเต็นท์นอนในสถานที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติหรือว่าเป็น ที่ธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ย เชียงใหม่เชียงรายนะครับเป็นที่นิยมมากเลยทีเดียว อ้าวก้มดูเลยนะ อ้าว อีสุใหม่ๆนะ นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ใครรับชมคลิปจนจบก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับผม ก็ขอจบคลิปในวันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย